สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สามมาเจอ Central Chidlom
ถูกต้องค่ะ
ค่ะเมื่อกี้เจอแฟนด้วยเยอะแยะ
ใช่
สงสัยจะได้จุ๊บของพี่คิม
เยอะแยะมากมาย
สงสัยจะได้จุ๊บของพี่คิม
เป็นไงบ้าง
ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่ได้มีความสุขส่งท้ายปีเก่านะคะได้มามี moment ดีๆที่
หนูอุตส่าห์ไปถ่ายข้างหลังให้พี่คิมทั้งๆที่หนูไม่ถนัดวิดีโอเลยแม้แต่นิดเดียวนะ
Central Chidlom
เออ
มารับกำลังใจมารับพลังกลับไปลุยงานต่อ
และที่สำคัญก็คือชอบมากช่วงสิ้นปีโดยเฉพาะที่ Central Chidlom ช้อปปิ้งก็คือแบบว่ามีความสุขมากๆ เพราะว่าส่วนลดนี่คือลดเยอะมากๆเลยค่ะ
อืมน้องทีมได้แบบมีสินค้าที่แบบมีของที่อยากดูไหมช็อปไปแล้ว วันนี้ต้องมีคนจ่ายวันนี้ต้องมีคนจ่าย
ลองวนทางไปอยู่ไหมคะ จริงเหรอคะ
เราลองสะกิดดู
จริงเหรอพี่
จริงเหรอพี่
ก็ได้ของขวัญแรกของขวัญไงคริสต์มาส
อ๋อ ของขวัญและของขวัญ
เอาละ
น่าสนใจ
เออ
น่าสนใจ
มีไหมคะ มีมีของขวัญที่คิดไว้ในใจไหมว่าแบบอยากซื้ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ให้ตัวเองก็ได้
ให้ตัวเองเหรอ อะไรดีล่ะ อยากซื้อไปหมดเลยแฮะ
แล้วปกติมีไหมคะแบบช่วงเทศกาลแบบปีใหม่แบบเนี้ยให้ของขวัญอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่คือจะไปเน้นทางของกินมากกว่า
อ๋อ
ชอบทาน
ถ้าสมมติถ้าซื้อของขวัญให้พี่น้ำตาล ปีนี้อยากซื้ออะไรให้เขา
ปีนี้อยากซื้อ ซื้อทอง
ก็ดีนะ
ทอง เออว่ะ
แต่ถ้าหนูซื้อทองหนูจะเสียเปรียบนะลูก
ทำไมอ่ะ
เพราะมูลค่ามันมหาศาลในช่วงนี้เออ
อ๋อ ไม่เป็นไร ก็ซื้อให้กันและกันไง
เอ้
เก็บไว้เดี๋ยวราคาก็
ย
ใช่
ขึ้น
ซื้อให้กันและกัน
เออพี่น้ำตาลเหรอคะ
มีเสียงนะเราเรามีเสียงนะ
อืมถ้าเขาซื้อทองเหรอคะ จริง ๆ เราทั้งสองคนเนี่ยออกงานบ่อยแล้วก็น้ำตาลอยากให้ทั้งตัวเอง
เสียงมันคืออ่อมมันดัง
ทองเหรอ
ขอทองด้วยเหมือนกัน
ยกมือไหว้แล้วนะพี่น้ำตาลยกมือไหว้แล้วนะ
อ่ะซื้อทองด้วยแต่ว่าจะอีกหนึ่งอย่างเคยมาเดินช้อปปิ้งเรารู้สึกว่าชอบก็คือรองเท้าส้นสูง
อ่า
เราต้องใช้ออกงานบ่อย ก็เลยอยากให้เขาใส่รองเท้าที่สบาย แล้วก็ทำให้เขาดูมีความมั่นใจ
แต่ถ้าเขาใส่รองเท้าที่ไอ้นี่เขาจะพรมแดงปีหน้าเขาจะยิ่งเฉิดฉายนะ
สับ สับยิ่งกว่าค่ะปีหน้ารับรางวัลอีก
ยิ่งกว่า
เอ้ย
แต่ไม่เอาลุกไปหย่าแล้วนะคะ ไม่เอาแล้ว ถึงแม้ว่าจะเป็นไวรัลต้องขอบคุณทุกคนด้วยจริง
เออ อ่ะ ถ้าให้ให้อวยพรแฟนๆหน่อยช่วงเทศกาลแบบนี้
ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา
ๆค่ะก็ขออวยพรให้แฟนๆ แล้วก็พี่ๆทุกๆคนนะคะ คนไทยทุกคนนะคะ หรือว่าแฟนๆ ทั่วโลกเลยนะคะ มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง สุขทั้งกาย สุขทั้งใจ ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกๆคนเลยค่ะ
ช่วงปีใหม่นี้คือมีกิจกรรมไหมแผนว่าจะแบบไปเข้าดาวน์เนี่ยไปเที่ยวที่ไหน
นอนค่ะ นี่คือสิ่งที่อยากทำที่สุดของปีนี้
ทำไมอ่ะ
เพราะไม่ค่อยได้นอนไงคะช่วงนี้ออกกองไงคะ
อ๋อ
อาจจะนอนค่ะรอคิวนอนเหรอคะ
ก็คิวนอน
เดี๋ยวหลังตาลิมปิกเจอ
เรียบ
ล็อกให้แล้วหนึ่งวันนอนเต็มเต็ม
เพราะว่าเขาแล้วพี่มา
ฟิล์มก็มีนอนค่ะ แล้วก็อาจจะไปทำกิจกรรมกับครอบครัว
เออ แต่ถ้าบอกว่านอนข้ามปีอ่ะ ปีหน้าเราจะได้นอนทั้งปีนะ
ๆอ๋องั้นไม่เป็นไรดีกว่าหนึ่ง
ก็ไม่เป็นไรค่ะ
มัทฉะสิบแก้ววางเรียง
เออ แต่ถ้าทำงานข้ามปีปีหน้าเราจะมีงานทั้งปี
งั้นจองคิวได้เลยค่ะ
อยากมาเข้า
จองคิวเลยเหรอ
จองคิวได้เลยค่ะ
ดาวก่อนทุกคน
จองคิวเลยเหรอ
จองคิวได้เลยค่ะ
นอนอยู่ได้เลย
แต่ปีนี้งานเราก็เยอะอยู่นะ
ก็ต้องกราบขอบคุณทุกคนที่เมตตาและก็เอ็นดูเราทั้งสองคนจริงๆ
อย่างปีหน้าจะได้เห็นอะไร
ใครคะ
ของผู้จัดการค่ะ
ผู้จัดการเหรอผู้จัดการขอโทษด้วย
นี่ไงงานเข้าพอดีเลย เออเนี่ยงานเข้าพอดีเลย เออ
อย่างปีหน้ายังไงคะ
เออ ปีหน้าแบบมีแบบงานอะไรอีกบ้างที่จะได้เห็น ที่บอกได้ เออ
ก็มีแน่ๆก็
รักอ่ะ
Girl Rules ไง Girl Rules Girl Rules
Girl Rules Girl Rules Girl Rules มาแน่
เออ
ต้นปีจ้ะ on แน่
เออ
แต่ต้นปีเลยค่ะ
ต้นปี
เพราะว่ารอมาแล้วหนึ่งปีค่ะ ต้นปี เปิดปีมาปุ๊บ เดือนไหนไม่รู้แต่ต้นปีแน่นอนค่ะ
ต้นปี
อ่ะเราไม่บอกวันเหรอน้ำตาล
อาจจะยังนะคะ อาจจะไม่กล้า
อ่ะเพราะว่าเป็นเจ้าประจำห้องดำหรือเปล่า
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ได้ยินชื่อได้ยินแบบว่าชื่อเสียงเรียงนามแต่ละคนมาก็รู้สึกว่าไม่ดีกว่า
ไม่มีโทรสายเข้า
นี่ค่ะดูตาแข็งเลยนี่ ไม่มีไม่มีไม่มี เพราะว่าไม่หลุดไม่หลุด
เออ เออ น้องฟิล์มอะคะ
ค่ะ
เป็นเจ้าประจำไหม
ไม่หลุดค่ะ
เพราะโดยปกติฟิล์ม
ไม่หลุดค่ะ
ไม่คือจริง ๆ แล้วอยากให้เอ่อจริง ๆ แล้ววันและเวลาที่เขาระบุไว้แล้วก็ลงไว้แล้ว มันจะเป็น timing ที่ดีมากๆสำหรับการเซอร์ไพรส์ของทุกๆคน ถ้าสมมติรู้ก่อน
อืม
spoil ก่อนมันอาจจะไม่ตื่นเต้น
เออ อ่ะเมื่อเมื่อวานพี่น้ำตาลเขาบอกแล้วเรื่องสตาร์ลิมปิก อืม ว่าเขาจะไปเออเขาจะเป็นตำนานเขาจะไปสร้างตำนานอย่างเดียว
จริงเหรอพี่พี่จะไปสร้างตำนานเหรอ
ตำแหน่งอะ Shadow Eagle เขาเก่ง อยากรู้มากใครจัดทีมนึกออกปะคือแบบสีขาวดูมีแต่คนแบบ introvert หนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่งแน่ๆสองคือแบบเรียบร้อยน่ารักกุ๊กกิ๊กอะเด็กใหม่ๆ
เออ
เวลาวิ่งคือแบบรู้เลยกว่าจะส่งอะรอมาเหอะหนูมาเหอะก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรให้เขาเอาตำแหน่งไปแต่เราจะเอาตำนานค่ะ
อ่า
เออ
ก็รอดูนะคะว่าพี่จะสร้างอะไร
มีไหมมีคลิปไหมไหมอย่างเมื่ออย่างเมื่อปีที่ปีที่แล้วว่าที่น้องพีสร้างตำนานไว้เออ
อ๋อยิ้มเหรอคะอ๋อเห็นบุ๊กเขาซ้อม
เออ ไอพี่น้ำตาพี่น้ำตาเออ
เดี๋ยวซีเขาโอ้โห หันมาแล้วยิ้มทีละลายกรีดทั้งหอ
เออ
แล้วเราล่ะม้วนหน้าไหม ม้วนหน้าปึ้งกล้องรับขึ้นมาปั้ง feel นี้ไม่เอาดีกว่า แต่พี่ม้วนได้
ไม่แต่ว่า อุ้ย
พี่ม้วนได้
ก็รอดูในสตาร์ลิมปิกแล้วกัน
อ่ะน้องพี
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ม้วนเถอะม้วนเถอะอยากให้ม้วนน่ะ
ย่าช่วยด้วย
จริงๆฟิล์มเชื่อไหมพี่ไปเดินห้าง เขาบอกว่า น้องเป็นดาราปะ
เฮ้ย
ไม่ใช่หรอกว่าน้องเป็นดาราเหมือน เหมือนเล่นกับน้องฟิล์มอะที่เขาที่เขาไปรับรางวัลที่เกาหลี
เออ
แบบอ่าอ่าฟิล์มแล้วอะไรก่อนฟิล์ม
เออ
อะไรอะไรติ๊กตอกติ๊กตอกกว่าจะคิดออกน้ำตาลปึ้มก็เลยแบบอืมเราเล่นซีรีส์มาทั้งปีเลยอะเขารู้จักเราเพราะน้องฟิล์มลุกไปหย่า
เออเห็นไหม
เขารู้จักเพราะน้องไปรับรางวัลที่เกาหลีก็เลยอ่ะเออก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะฉะนั้นตำนาน
เป็นต้องม้วนหน้า
ถูกต้อง
แล้วคนจะจำฟิล์มได้นะ
ถูกม้วนหน้ากล้องรับปึ้มโพส
โอเค
เพราะว่าพี่พี่น้ำตาลอาจจะอยากให้ฟิล์มเปลี่ยนตำนานใบหย่าสักที
อ๋อเป็น
ใช่
เออ
ตำนานม้วนหน้าแทน
ปีใหม่ตำนานใหม่นะคะ
เออ ลองไหมลองไหม
ลองเก็บไปพิจารณาแล้วกัน
ทีละเซทีละเซขอเถอะ
อ่ะเพราะว่าเมื่อวานพี่น้ำตาลบอกแล้วว่าพี่ว่าจะไปสร้างตำนานแล้วฟิล์มอ่ะ
ค่ะฟิล์ม enjoy with moment แล้วกันนะคะ
เออ
อ่ะมัน
เน้น enjoy
แบบ แข่งกีฬาเลยไหมฟิล์ม
รอดูค่ะรอดูรอดูเน้นเชียร์
เขาเน้นเชียร์เขาเน้นเชียร์ ผู้จัดการหนูไม่ผิดเสียงแล้วที
งานเข้าพี่งานเข้าไงงานเข้าเออโดยปกติอ่ะแล้วถ้าเชียร์ล่ะเชียร์กีฬาอะไรเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมเออ
เชียร์ค่ะ เชียร์ทุกคนค่ะ
เอ้ย
เชียร์ทุกคนปีที่แล้วหนูวิ่งไงเขาก็เชียร์อะไรอย่างเงี้ยแต่กล้ามเนื้ออักเสบไปละปีที่แล้ว ปีนี้ก็เลยเดี๋ยวว่ากันดีกว่า เพราะว่าต้องมียังยังไม่ได้ติดกล้องเลยเผื่อกล้ามเนื้ออักเสบมาแล้วไปถ่ายอะไรได้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นฝ่ายกองเชียร์ดีกว่าเนาะ
เป็นฝ่ายกองเชียร์
อาจจะเห็นฟิล์มตีกลองก็ได้นะ
อ่ะ เป็นไปได้
ไม่แน่ ตีได้เขาเป็น
เป็นไปได้
นัก musician
อ๋อ
กีตาร์กีตาร์
อ๋อ
ไม่ชอบที่ฟิล์มคือแบบฮะฮะฮะฉันต้องทำอะไรบ้างฟิล์มเก็บไว้ยังว่าเนี่ยตั้งแต่สัมภาษณ์เออ
อาจจะม้วนหน้าม้วนหน้าละหนึ่งม้วนหน้าหนึ่งอ่ะ
มวนหน้าอาจจะมีมวนหน้าอาจจะมี
เอออ่ะอ่ะโอเคมูนหน้านะอ่ะที่พี่น้ำตาลขอไว้อ่ะ
อย่าม้วนหน้า
เออมีอะไรอีกนะ
อาตีกลอง
ตีกลองตีกลอง
จ้ะพี่ขออะไรอีกจ้ะ
ขออย่างเดียว
จ้ะ
ส้นสูงอย่าไปติด LED เหมือนปีที่แล้ว คว้าเกือบไม่ทันอ่ะ จริง
ขอบคุณนะเจ หนูรอดเพราะเจ
เกือบ จริง เพลงพลูโตวู้ฮู้ตอนขออย่างเดียว จะตำนานไหนก็แล้วแต่ อย่าส้นสูงติด LED แค่นั้นเลย แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตอนนั้นส้นทึบเอา
เออฟิล์มโก้เหมือนกันเนาะ
เอ้าพี่พี่เพิ่งรู้เหรอ
อย่างที่บอกเนี่ยคือเขาอะบอกพี่มาตลอดว่าฟิล์มความโก้ฟิล์มความโก้แต่พี่จำแค่แบบลุควันนั้นเลย
ใช่
เรื่องจริง เรื่องจริงเขินเขิน
แล้วน้ำตาลอ่ะ
เรียบร้อย คือลุคอาจจะดูโป๊ะ
แต่
แต่
เรียบร้อย
เขาบอกพูดจริงทั้งหมด
ใช่ไหม
เออ
อุ้ยตายแล้วลืมว่ามันจะเป็นมีม
เจ๊ไม่ทันแล้วตั้งแต่ต้นน่ะ ไม่ต้องรอตำนานสตาร์ลิมปิก
วันนี้
ตำนานละ
โอเค เป็นตัวเองไปหน่อยขอโทษนะคะ
เอออ่ะต้องฝากแฟนๆเชียร์ด้วย
ค่ะ
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ Starlympic ค่ะ
ใช่ค่ะ วันที่ 20 ธันวาคมนี้ค่ะ สนุกแน่นอนนะคะ เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมร่างกายให้พร้อมมาเชียร์พวกเราทั้งสองทีมค่ะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญฝาก Central Chidlom ด้วยนะคะ อย่าลืมมาช้อปปิ้ง eating นะคะ กับคนพิเศษแบบนี้
ลืมบอกเนาะ
อยากให้แบบว่าฟิล์มแบบได้ energy น้ำตาลอะเคยมีไหม
ได้มีมีมี
ไปไหน ไปไหน
มี
ถามดูหน้าผู้จัดการ
เขาอัปเดตตลอด
อืม
เขาทำเขาเหมือนหมด
แต่ว่า
แต่เขาไม่ทำหน้าสื่อ
เอาเหรอ
เขาให้แค่คน
ลองลองลองพี่อยากได้ inner แบบเมื่อกี้อะแบบ อ่ะฝากแบบฝากเมื่อกี้เลย
อย่าลืมมาช้อปปิ้งนะคะเจ๊
เออเออเออ
อย่าลืมมาช้อปปิ้งกันนะคะเจ๊
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน้ำตาลขอบคุณค่ะ